สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ตอนรับเข้าสู่ ช่องของ รถไถสายหวานครับ ตอนเที่ยงกำลังสิเคิงนะครับ วันที่สิบหก นะครับ ให้ไอมี ให้มีออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงเช้า ติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจไป ถ่ายงาน รำบวงสรวงนะครับ ที่ลง ลงไปคลิปก่อนหน้านะครับ กว่าจะออกมาก็เที่ยงนะครับ เที่ยงครึ่ง ให้มีไถถา มามือนั้นได้ ได้สองร่องนะครับ บ้านนี้ ช่วง ช่วง ไอ้มีมานี่เราได้หนึ่งสอง สามนี่ร่องที่สี่ นะครับ ร่องที่สี่กำลังสิแล้วครับนี่ เพราะว่าข้างนี้ไถไปแล้ว ข้างนี้ไถแล้ว ฝั่งพุ่นก็ไถไปแล้วนะครับ เหลือร่องกลางนี่ ถ้าแล้วก็แล้วร่องที่สี่นะครับ หน้าขีดินทรายครับไถรอบสองแล้ว เตรียมวานล่ะ โอ้ยไม่ ไม่ซี่ออกมา จัดการยังไงมี ตามไปเลยไอ้เนี่ย เออ ต่อฝังบ่นอแล้วเป็นหยัง ต่อ สองสามสี่ห้า คันแล้ว คันแล้วแถวนี้ก็เหลืออีกห้าแถวนะครับ ในช่วงบ่าย อ้าววาดโค้งเบิ่งมื้อเช้าเบิ่งงานของหมู่เพิ่นนะครับ ใส่ผานใบจัก เลี้ยวตีโค้งนะครับ ไถ นะครับใส่ผานใบจักตีโค้งเลยบ่ยกหางว่าซั่นโอ้ จักดีบ่ดีนะครับครับถ้าก็เห็น อืมตามออกไปเลยอึช เป็นรถค่ายสีแดงนะครับจำบ่ผิดเป็นค่ายสีแดง ใส่ผานใบจัก แล้วก็ตีโค้งเลยนะครับ วิธีใหม่ครับบ่ต้องกลับรถหลาย ใส่การดัน นะครับ ดันเข้ามาขอบเลย อึช เคลียร์ลง เออ ดัน เออ นั่น บ่เอาลงเลยบ่ตัวนี้ เออ อิช เปิด อืม บ่มาปานใด เขียดน้อยลบให้ท่านนะเออไป พุ่นเต้นอยู่หลังพุ่น เป็นเขียดทรายบ่ นะครับมันเป็นขี้ดินทรายอยู่นี่นะครับพุ่นเต้นอยู่พุ่น ไอ้ลบออกข้างๆให้ท่าน นั่นอ่า เปิดโอ้โห ไล่ลง อืม เปิด นี่ครับถ้าเป็น ไฮน้อยๆนี่ก็จะประมาณ ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวจังนั้นก็สิพักรถ นะครับ พักรถ คนก็กินข้าวนำ เอาเอา น่ะโอ้เขียดมันหลายอยู่ตัวนี้ เต้นออกอยู่ คนละทาง เต้นออกอีกเด้อนะเพิ่นสิเอา เอาอีกบ่ เต้นอีก หนีท่านบ่นั่นเด้เต้นออกอยู่ อืมเคลียร์ โอเค แต่ว่าเพิ่นดันกกไม้ล่ม ขวางทางไว้ข้ามไปจังไหนเบิ่ง นำไปเบิ่งครับ ดันเองข้ามเองทำไง ฮะ บ่ทันแล้วเอ้ย สิถอยลงให้ไหม มึงก็นะ เนี่ย ปรับทางไว้นำ เออ เดี๋ยวเฝ้ามาแล้ววะ ก็สิปรับทางก่อน จังซี่ก็ ซุกๆออกได้ <laughs> เอารถต่ำๆออก แต่ว่ามันเป็นขั้นหน่อยนะครับ อ่ะ หลังจากจบ เทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่สิบหกกะ เริ่มไถนากันหลายนะครับเห็นหลายแห่ง หน้าข้างกันนี่ก็กำลังไถหว่านนะครับ พี่น้อง อึช ข้ามได้อยู่ นั่น มันให้น้อยๆแล้วสิมันหลบต้นไม้อีกแล้วว่าแล้วก็เมียนเอานะครับ ตัวใดเป็นตะลงก็ลงเลย นี่ โอเค ปีหนานก็สิง่ายนะครับ อืม แต่ว่าสิเอาออกจังไดซั่นล่ะ อ่า อ่ะ อากาศช่วงเที่ยงคืนนี่นะครับ ครึ้ม เมฆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกบ่ ทางบุญทลีกอาจสิตกแล้วครับทางผุน ทางผีมีเมฆหลายนะครับบ่แดดอ่ะ โอเคครับ สำหรับ ช่วงเช้าก็จบไปเท่านี้นะครับมาท่านครับมาท่านให้สุดท้ายพอดี นะครับ อ่ะ ติดภารกิจคือว่าครับอ่ะ ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ